สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของคุณครูนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการหารนะคะ ตัวอย่างที่ 1 คือการสร้างโจทย์ปัญหาการหารจากภาพ เรียนดูนะคะ เราจะใช้ภาพในการสร้างโจทย์ปัญหา จากภาพนี้นะคะ เราจะได้ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 20 หาร 4 ซึ่งก็มาจากเนี่ยค่ะ จากภาพ สินค้าทั้งหมดมี 20 ชิ้น แบ่งใส่กล่องกล่องละ 4 ชิ้น ตรงนี้ค่ะ 20 หาร 4 ได้เท่าไหร่คะ อันนี้คือ โจทย์ปัญหาค่ะ ดูนะคะ ตัวอย่างที่ 1 แม่ค้าจัดลูกชุบ 20 ลูก ใส่กล่องกล่องละ ตรงนี้คือคำสำคัญของการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ จะต้องมี 4 ลูก แม่ค้าต้องใช้กล่องกี่ใบ นักเรียนดู คำที่เขาใช้แต่งโจทย์ปัญหาตรงนี้ จะต้องมีสิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์บอก สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ แม่ค้าต้องใช้กล่องกี่ใบ เห็นไหมคะ แม่ค้าต้องใช้กล่องกี่ใบ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือ แม่ค้าจัดลูกชุบ 20 ลูก ใส่กล่อง 4 ลูก ใส่กล่องกล่องละ 4 ลูกนะคะ นี่ตรงนี้คือสิ่งที่โจทย์บอก จะต้องมีสิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์บอกด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยต้องมีคำสำคัญตรงนี้ ใส่กล่องกล่องละ ใส่ถุงถุงละ แบบนี้ค่ะ ดูตัวอย่างที่ 2 นะคะ มีเงินค่ะ อันนี้ก็จะเปลี่ยนไปละ แต่มันก็ยังจะสอดคล้องกับภาพตรงนี้อยู่ ในการสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพนะคะ จะต้องมีความเป็นไปได้ แล้วก็ต้องสอดคล้องกับภาพที่กำหนดให้ด้วยนะคะ โจทย์ปัญหาตรงนี้คือ ตัวอย่างที่ 2 มีเงิน 20 บาท ซื้อลูกชุบ 4 ลูก ซื้อลูกชุบลูกละ 4 บาท จะได้ลูกชุบกี่ลูก โจทย์ถามว่าได้ลูกชุบกี่ลูก โจทย์บอกว่ามีเงิน 20 บาท ซื้อลูกชุบลูกละ 4 บาท เห็นไหมคะ มีทั้งโจทย์ถามแล้วก็โจทย์บอก จะเป็นโจทย์ปัญหาการหารที่สมบูรณ์ แล้วก็จะต้องมีคำว่าลูกละ กล่องละ อย่างเงี้ยค่ะ เท่าเท่ากัน ตัวอย่างที่ 2 ค่ะ โจทย์ปัญหาการหารสร้างจากภาพนะคะ ตัวอย่างที่ 2 นักเรียนเห็นภาพไหมคะ มีโดนัท 2 กล่อง เห็นไหมลูก เขาบอกว่าเนี่ย 2 กล่องเนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ 28 ชิ้น แต่มีคนอยู่ทั้งหมดกี่คนคะ 7 คน เราจะสร้างโจทย์ปัญหาการหารนี้ได้อย่างไร แล้วก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไรนะคะ จากตัวอย่างเขาบอกว่าเขาสร้างไว้ว่าเด็ก 7 คน ต้องการแบ่งโดนัท 28 ชิ้น ให้ทุกคน คนละเท่าเท่ากัน เห็นไหมคะ ตรงนี้คือคำสำคัญที่ต้องมี คนละเท่าเท่ากัน เด็กแต่ละคนจะได้โดนัทคนละกี่ชิ้น ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า 28 ก็คือทั้งหมดนะคะจำนวนทั้งหมด 28 หารด้วย 7 คน เห็นไหมคะ หารด้วย 7 เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นโจทย์ปัญหาการหารแล้วค่ะ มีสิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์บอก แล้วก็คำสำคัญ ตัวอย่างต่อมาค่ะ เป็นรูปลูกชิ้นนำมาเสียบไม้ เห็นไหมคะ แล้วก็มีคำอธิบายตรงนี้ว่า มีลูกชิ้น 48 ลูก เสียบลูกชิ้นขายไม้ละ 5 ลูก เราก็มาสร้างโจทย์ปัญหาค่ะ โจทย์ปัญหาตรงนี้ได้ว่า แม่ค้ามีลูกชิ้นทั้งหมด 48 ลูก เห็นไหมคะ เสียบลูกชิ้นขายไม้ละ 5 ลูก แม่ค้าจะได้ลูกชิ้นกี่ไม้ คุณครูจะถามนักเรียน โจทย์บอกอะไรบ้างคะ โจทย์บอกว่าแม่ค้ามีลูกชิ้น 48 ลูก เสียบลูกชิ้นขายไม้ละ 5 ลูก แล้วโจทย์ถามว่าอะไร โจทย์ถามว่า แม่ค้าจะได้ลูกชิ้นกี่ไม้ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือจำนวนทั้งหมดของลูกชิ้นคือ 48 หารด้วยนำมาเสียบ ลูกชิ้นเนี่ยใส่ไม้เนี่ย 5 ไม้ละ 5 ลูก ก็คือหารด้วย 5 เห็นไหมคะ ได้เท่าไหร่ นี่คือโจทย์ปัญหาการหารที่เราสร้างจากรูปภาพนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นตัวอย่างการสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ค่ะ จากประโยคสัญลักษณ์นะคะ คือสิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือตรงนี้ค่ะ 48 หารด้วย 6 ได้เท่าไหร่ เราก็เอาจำนวนตรงนี้ประโยคสัญลักษณ์ตรงนี้ค่ะ ที่โจทย์กำหนดให้มาสร้างเป็นโจทย์ปัญหาดูตัวอย่างแรก ตัวอย่างที่ 1 ค่ะ แม่เก็บไข่เป็ดมา 48 ฟอง เห็นไหมคะ 48 แบ่งใส่กล่องกล่องละตรงนี้คืออะไรคะลูก คำสำคัญ กล่องละ 6 ฟอง นี่ 6 ฟอง แม่จะต้องใช้กล่องกี่ใบ จึงจะใส่ไข่เป็ดได้หมด อันนี้คือตัวอย่างที่ 1 ตัวอย่างที่ 2 ค่ะ พ่อค้ามีข้าวโพด 48 ฝัก จัดเป็นมัด 6 มัด มัดละเท่าๆกัน คำว่ามัดละเท่าๆกัน มัดละเท่าๆกันตรงนี้นะคะ คือคำสำคัญของโจทย์ปัญหา โจทย์ปัญหาการหารขาดไม่ได้เลยนะคะ พ่อค้าจะได้ข้าวโพดมัดละกี่ฝัก โจทย์ถามว่าพ่อค้าจะได้ข้าวโพด มัดละกี่ฝัก อันนี้ก็เป็นโจทย์ปัญหาการหารที่เป็นยังไงคะ ถูกต้อง ตัวอย่างต่อมาค่ะ 61 หารด้วย 7 ได้เท่าไหร่ เอามาสร้างโจทย์ปัญหา คล้ายๆกับข้อเมื่อกี้นะคะ ที่เราได้อธิบายมาแล้ว แต่ข้อนี้ เป็นการหารที่ไม่ลงตัวค่ะ ถ้าเป็นการหารที่ไม่ลงตัวนะคะ ให้นักเรียนสร้างโจทย์ปัญหาตามแบบที่คุณครูสอนเมื่อตะกี้นี้ แล้วให้นักเรียนเพิ่มตรงนี้ไปค่ะ เพราะมันมีเศษใช่ไหมคะ มันมีเศษ เราก็จะต้องแต่งโจทย์ปัญหาเพิ่มขึ้น คือ และเหลือ จะต้องมีคำสำคัญว่า และเหลือ ตัวอย่างที่ 1 ค่ะ ดินสอ 61 แท่ง จัดใส่กล่อง 7 กล่อง กล่องละเท่าเท่ากัน จะได้กล่องละกี่แท่ง และเหลือดินสอกี่แท่ง ตรงนี้คือคำตอบ ตรงนี้คืออะไรคะ ตรงนี้คือเศษ อันนี้คือตัวอย่าง การแต่งโจทย์ปัญหาการหารจากประโยคสัญลักษณ์ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองศึกษาดู คุณครูให้คำแนะนำว่าสิ่งที่นักเรียนจะสร้างโจทย์ปัญหาเนี่ย จะต้องมีความเป็นอะไรไปดูเป็นไปได้ เป็นไปได้ในที่นี้ก็คือ เข้าใจได้ง่าย เข้าใจได้ ตรงกัน ว่าสิ่งที่ นักเรียนสร้างโจทย์ปัญหาขึ้นมาเนี่ย มันมีความเป็นไปได้ มันเข้าใจได้ง่ายอะค่ะ ไม่ใช่สร้างมา ด้วยสิ่งที่มันไม่มีความเป็นไปได้ มันนะคะ มันจะไม่ถูกต้อง นะคะ แล้วนักเรียนสร้างโจทย์ปัญหาเสร็จให้นักเรียนช่วยหาคำตอบจากโจทย์ปัญหานั้นให้คุณครูด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนลองทำตรงนี้ค่ะ สร้างโจทย์ปัญหาด้วยตัวเองในแบบฝึกหัดที่คุณครูกำหนดให้ชี้แจงลงไปในกลุ่มไลน์นะคะ ให้นักเรียนลองอ่านไลน์แล้วก็ทำตามที่คุณครูสั่ง ส่งงานให้เรียบร้อย ถ่ายรูปส่งไลน์กลุ่ม แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ พิมพ์ชื่อนามสกุลเลขที่ สร้างอัลบั้มเป็นของตัวเองนะคะ จะได้ไม่ปนกับเพื่อน เวลาคุณครูตรวจแล้ว คุณครูจะลบอัลบั้มออก ในวันต่อมาก็นักเรียนก็ทำเหมือนเดิมนะคะ โอเคไหม ตอนนี้ด้วยความเป็นห่วง อากาศเป็นยังไงคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อากาศเริ่มหนาวแล้ว คุณครูก็อยากให้นักเรียนดูแลรักษาสุขภาพของตนเอง ทำร่างกายให้อบอุ่น คิดถึงนะคะ นักเรียนทุกคน อยากเจอจังเลย ยังไงก็ตั้งใจทำงานที่คุณครูสั่งให้เสร็จเรียบร้อยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูไปแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย